Part two เมื่อสักครู่ตอนที่ดารันบอกไปอะนะคะ ว่าดารันเนี่ยก็จะใส่ผักลงไปใช่ไหมคะ หน้าตาก็จะเป็นคล้ายๆกับผัดคะน้านะคะอ่ะให้ดูอันนี้ เห็นไหมคะ นี่ เสียงอาจจะดังนิดนึงนะคะ เพราะว่าตอนนี้เปิดเครื่องดูดควันแล้วก็ดูดกลิ่นอยู่นะคะ แล้วก็ตอนนี้ดารันกำลังละลายค่ะ ละลายแป้งมันอยู่นะคะ ก็เอาน้ำใส่แล้วก็เอาแป้งมันเนี่ยแหละค่ะ คนกันไปเรื่อยๆ คนอื่นอุปกรณ์อาจจะเจ๋งหรืออาจจะดูดี แต่ของดารันคนด้วยหม้อค่ะ เพราะว่า เพิ่งย้ายเข้ามา ของยังไม่ค่อยครบสักเท่าไหร่ อันนี้คือแบบให้ดูให้ดู นี่ คนขนาดเนี้ย เออ อันนี้รอก่อน รอนะคะ รอ รอให้ผักนิ่มๆนิดนึง น่าทานเปล่า แต่ตอนแรกหมูปกติคือรันไม่ได้ใช้หมูสดลงไปเลยหั่นแล้วผัดนะคะ รันจะเอาหมูเนี่ยค่ะ ต้ม ต้มแบบเหมือนแบบอารมณ์ให้ให้น้ำหมูออกอะค่ะ แล้วก็ หั่นเอาหมูที่ต้มนั่นนะคะมาหั่น แต่ไม่ได้ต้มให้สุก เพราะถ้าสุกเนื้อมันจะแข็งใช่ไหมคะ ต้มพอให้ข้างนอกมันเป็นสีขาวเฉยๆ แล้วก็เอาเอาน้ำตรงนั้นนะคะ น้ำที่ต้มเนี่ยค่ะมาเป็นน้ำซุป แล้วพอผัดเสร็จแล้วก็ เวลาจะใส่น้ำก็เอาน้ำซุปที่ที่เราต้มมาค่ะ ไปใส่ในนี้เลย แล้วมันก็จะแบบ หอมน่าทานมาก แอบชิม อืม อืม เค็ม ยังไม่ได้ใส่กันไป อาจจะเก็บนิดหน่อย อยากให้ปรุงรส อันนี้เทลงไปอย่างนี้เลย อายอ่ะ ใส่หม้อ แต่ไม่รู้จะทำยังไง เอาอย่างนี้แหละ เราไม่มีการสร้างภาพค่ะ ไม่ชอบสร้างภาพ ให้ทุกคนเห็นไปเลยว่านี่แหละ เขาเรียกว่าใส่ภาชนะดูดีก็น่ากิน แต่ว่า ใส่ภาชนะ <laughs> ดูไม่ดีก็ ก็อาจจะน่ากินด้วยรสชาติก็ได้ แต่เดี๋ยวเราค่อยจัดจานสวยๆเนาะ นี่หน้าตาเริ่ม เริ่มเหมือนราดหน้ายาง คือ คือ อย่าได้สงสัยนะคะ โห พี่ดารันทำเยอะจัง กินคนเดียว กินคนเดียวค่ะ ก็ เดี๋ยว คืนนี้อาจจะสองมื้อ ช่วงนี้กี่โมง หกโมงกว่า หกโมงกว่าๆค่ะ ก็ จานหนึ่ง เดี๋ยวประมาณสามทุ่มอีกจานหนึ่ง แล้วก็เก็บไว้พรุ่งนี้เช้าอีกมื้อหนึ่ง ทำแล้วต้องทำให้คุ้ม เป็นผู้หญิงกินง่าย เลี้ยงง่าย เอาว่าอย่างนั้นแหละ คือเป็นผู้หญิงเลี้ยงง่าย แหลม น้ำตาลนิดนึง มิดผลมิดผล รอเดือดค่ะตอนนี้ รอเดือดค่ะนี่หน้าตาขออนุญาตฟึบ ทำไม ตัดขา อะไรอ่ะ นี่ รอเดือดอย่างเดียวแล้วค่ะ เริ่มเดือดแล้ว ขออนุญาตนิดนึง อันนี้ดารันเตรียมไว้ ซึ่งเป็นเส้นหมี่ที่ดารันบอกว่าดารันลวกไว้นี่ เยอะเนาะเป็นผู้ใหญ่ทานเก่งมาก ชีส และนี่ก็คือหน้าตาของราดหน้าฝีมือดารันนะคะ ใช้เวลาน้อยมากค่ะ ประมาณ สิบห้า นาที อร่อยด้วยฝีมือตัวเองค่ะ การทำกับข้าวทานเองเป็นอะไรที่เจริญอาหารมากๆ แล้วก็ ประหยัดด้วยนะคะ ทานอิ่มด้วย และที่สำคัญสะอาดปลอดภัยนะคะ ลองเข้าครัวแล้วทำอาหารเหมือนดารันนะคะ นี่ ไปมัมๆก่อนนะ บ๊ายบาย อย่าลืมทานข้าวนะคะ